เข้ามาอีก
คือเป็นยังไงบ้างคะที่ความรู้สึกที่ได้รับรางวัลนี้
<laughs> ดีใจมากค่ะ เป็นรางวัลแรกของพวกเราในเรื่อง Shine นะคะ ก็ขอขอบคุณแทนทีมงานทุกคนด้วยค่ะ
ดีใจมากๆเลยครับ เพราะว่า คือผมตั้งใจเป็นนักแสดงที่ดีเพื่อสื่อสารสิ่งที่อยู่ในเรื่องอ่ะแสดงว่าถ้าผมได้รางวัลนี้เท่ากับว่าผมสื่อสารสิ่งที่ทีมแล้วก็คนเขียนบทกับทุกคนเนี่ยสื่อสารไปได้เต็มที่ดีใจ
ทั้ง
โอ้มีความสุขมากเลยครับบรรยากาศเปลี่ยนจากไม่ใช่เหมือนถามเรื่องเมื่อกี้เลย ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้มันเติมเต็ม passion นะครับมันทำให้ความเหนื่อยรู้สึกว่ามันทรงคุณค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ message ที่อยากเล่าอ่ะมันถึงแล้วอย่างเงี้ยก็ฝากแฟนๆอยากให้เปิดใจแล้วก็ ถ้ามีโอกาสก็จะทำให้ดีกว่าเดิมจะตั้งใจทำให้ทุกคนพอใจมากขึ้น
ครับก็เป็นเรื่องแรกนะครับที่ได้เข้ามาในวงการ BL ครับก็รู้สึกดีใจมากๆและเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับรางวัล Best BL ครับผม ก็รู้สึกว่าตัวเอง มีความสามารถแหละเพราะว่าแค่เล่นเรื่องแรกก็ได้รางวัลเลยครับ
เชิญครับ
<laughs> ไม่รางวัลของทีม รางวัลของทั้งเรื่องครับแต่ว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งไงในการได้รับรางวัลนี้ดีใจมากๆครับตื่นเต้นด้วย
ผม เรื่องแรกนะ ของชีวิตผมครับ ก็มีความสุขมากที่อยู่ในทีมนี้แล้วก็
เกตครับ
ภูมิใจมากที่ได้อยู่ในซีรีส์นี้ที่ชนะรางวัล แบบคือ ทำให้ผมอยากทำงานมากขึ้นแล้วก็ผมเชื่อว่าทีมงานก็คงเต็มไปด้วยใจคงเต็มไปด้วยความรักกับการทำงานก็อยากสร้างซีรีส์นี้
แต่ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่ทั้งสองคู่ทั้งส่วนยูโรทั้งไมค์อโปดังทั้งคู่เลย ในฐานะที่เราเป็นนักแสดงใช่
ถ้าถามผมว่า ทั้งสนทั้งยูโรคนรู้จักเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากกว่าที่เปิดรับเขาในอีกมุมนึงนะครับผมว่าความดังมันวัดกันอย่างนั้นอาจจะไม่ได้เพราะว่ายูโรกับสนเขาอยู่ในละครที่เรตติ้งหลักสิบมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงแต่ว่าวันนี้เขาได้เปิดออกมาได้เจอแฟนๆมากกว่าครับส่วนมายอาโปผมรู้สึกว่าอย่างที่ผมเคยบอกตั้งแต่วันที่เราพูดไปวัน first EP ป่ะ ก็วันแถลงข่าว ว่านี่เป็นการแสดงที่ดีที่สุดของมายภาคภูมิ แล้ววันนี้ทุกคนก็เห็นแล้วอย่างเงี้ยส่วนอโป เขาเป็นคนที่ passion การแสดงสุดจริงๆเรื่องนี้ บทยากมากกับการที่เล่นเป็นคนดูเหมือนนิ่งๆแต่ลึกไปหมดผมเลยรู้สึกว่าวันนี้ ในฐานะที่เราโตมาด้วยกัน ผมก็ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วทีมงานทุกคนก็ มีความสุขมากครับ
เกิดนะคะ
อ่ะกดคอกดคอ
กัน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 
อาร์ค